ถ้าคุณเพาะตะกูขายคุณก็ได้ต้นละ10 บาทถ้าตะกูเปลี่ยนเป็นยอดกระท่อมมึงก็ขายได้300นี่คือการขยายพันธุ์พืชอันนี้ผมใช้ตอตะกูเนี่ยผมเสียบนี่ครับใช้ยอดกระท่อมเสียบจะเห็นไหมตรงนี้ผมจะเสียบตรงนี้
หลักการยังเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนกันนะครับเสียบเหมือนกันมันต้องเป็นพืชในตระกูลเดียวกันสปีชีส์ไฟลัมเดียวกันเนี่ยโครงสร้างท่อน้ำท่ออาหารอยู่ระนาบเดียวกันนะครับมันนี่ก็ได้อันนี้ต้นอะไรเห็นใบ
กระท่อมก้านแดงซะด้วย
ถ้าเรา ขยายพันธุ์พืชไม่เป็นสมมติคุณเพาะตะกูมาต้นมึงก็ขายก็เต็มที่10 บาท20 บาท ถ้าขยายพันธุ์พืชเป็นเปลี่ยนเป็นกระท่อมแม่งก็300
ครับสวัสดีครับวันนี้ พวกเราคนรักป่าแล้วก็อาจารย์เปียก วันนี้เราจะ
นำเสนอ วิธีการเพาะเมล็ดกระท่อม
เพาะเมล็ดกระท่อม
กระท่อมไม้กระแสกำลังมาแรง
กำลังฮิตเลยนะ
กำลังมาฮิตเลย
ตอนนี้ ในโลกออนไลน์นี่มีหลายราคามากเลย
หลายราคามากมาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรารู้จักเพาะ
ครับ
ก็มหาศาล
ผมคิดว่ากระแสกระท่อมเนี่ยผมว่ามันไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอย่างต่ำมันเป็นยาเป็นสมุนไพร
ไปเรื่อยๆครับ
ตรงนี้ก็ใช้ไปเรื่อยแปรรูปทำนู่นทำนี่ได้
ครับ
แต่อาจจะไม่หวือหวาเหมือนเช่นปัจจุบัน
ครับ
ก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ต่อไปก็จะเดินไปตามทางของมันเรื่อยๆก็ควรจะมีไว้ใช้ในบ้านนะฮะชงเป็นชาเป็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปเคี้ยวกระท่อมไม่จำเป็นต้องไปต้มน้ำกระท่อม
ก็ควรที่จะปลูกไว้ใช้ที่บ้าน ฮะ ครับ
กระท่อมหั่นตาก ผึ่งลมให้แห้งมาชงเป็นชาก็ได้
ก็ได้ง่าย
หลากหลายอย่างไม่จำเป็นต้องว่าต้องไปใส่4 คูณ 100 200 300อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นยานะฮะตรงนี้ไว้เป็นยารักษาโรคของเรา
ๆครับ ครับ ครับ
นะครับเราเป็นเกษตรเราก็จะต้องมีบนแผ่นดินเราก็ต้องมียารักษาโรค
ครับ
เราก็สร้างมันได้ทีนี้เม็ดกระท่อมเนี่ย
หนึ่งเมล็ด อันนี้คือหนึ่งเขาเรียกอะไร
ใน อันนี้หนึ่งผลของมันนะหนึ่งที่ออกมาเป็นพวง
หนึ่งผล
จะเป็นอย่างนี้ กระท่อมกระทุ่มตะกูนี่อยู่ในวงเดียวกันสามารถเปลี่ยนยอดกันได้
ครับ
อาจจะใช้ต้นตอของตะกูเสียบยอดกระท่อมก็ได้ต้นกระทุ่มเสียบยอดกระท่อมก็ได้นะเพราะเป็นไม้อยู่ในสปีชีส์ไฟลัมเดียวกันวงเดียวกันท่อน้ำท่ออาหารอยู่ในระนาบเดียวกันเราก็จะเห็นว่า
ครับ
ในหนึ่งลูกของกระท่อมเนี่ยมันจะมีเมล็ดอยู่มากมายซึ่งมันเล็กมากนะฮะเราก็จะต้อง
กระถางกระท่อม
บี้มันออก นะครับจับมางี้เราก็จะมาบี้ บี้บี้บี้นะครับ
อันนี้มันคล้ายๆที่อาจารย์ทำไอ้เมล็ดไอ้ตะกูเลยนะครับ
คล้ายๆกันแต่ตะกูเราต้องไปให้มันเปียกน้ำเราจะร่อนออกแต่อันนี้มันเล็กกว่าตะกูอีก
อ๋อ เมล็ดมันเล็กกว่าตะกู
เดี๋ยวจะให้ดูว่าเมล็ดมันเป็นยังไง
ถ้าหนึ่งผลของมันเนี่ยอาจารย์คิดว่าประมาณสักกี่เมล็ดครับ
โอ้นี่เป็นพันๆนะฮะ
โอ้โห
ในที่มันแตกออกมาในที่มันแตกเล็กๆเนี่ยมันก็มีอีกมากมายเดี๋ยวจะบี้ให้ดู ว่าเมล็ดมันเป็น
หนึ่งเราได้เมล็ดมาสมมุติว่าเพื่อนให้มา หรือไปซื้อมา
หรือซื้อมา
อย่างเนี้ย อย่างนี้เราก็ซื้อมาครับซื้อมา
เราจะให้ ดูเมล็ดมันนะครับดูเมล็ดของกระท่อมที่เรามอง เนี่ย
ครับ
มองเหมือนเป็นผง
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เมล็ดเหรอครับอย่างนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเล็กเหมือนเม็ดทรายเหมือนขี้ผงเนี่ย
เนี่ยเหรอครับ
นี่แหละคือเม็ดกระท่อมนะครับ นี่ก็ไม่รู้เป็นหมื่นๆแล้วเนี่ยแค่นี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราขยับขยับขยับ ที่มันติดถ้วยเนี่ยเล็กๆๆๆนี่คือเมล็ดของกระท่อมนี่แหละ
ใช่หมดเลย อาจารย์ถ้ามันเข้าเล็บอาจารย์เป็นไงครับ
โอ้โหถ้าเข้าเล็บถ้ามันงอกก็เป็นร้อยต้นน่ะทีนี้เราก็จะเอาดินนะ
วันนี้อาจารย์จะสอนวิธีการเพาะแบบง่ายๆ
การเพาะง่ายๆนะครับทีนี้ดินนะดินคนรักป่าเรา
ครับ
เนี่ยดินนี้ปราศจากเชื้อโรค
ครับ
นะ ต้นไม้ที่เราเพาะเนี่ยที่มันไม่ขึ้นหนึ่งจากเชื้อโรคโรคราต่างๆพอขึ้นมาแล้วก็จะเน่า
ครับ
ไอ้นี่แต่ถ้าเกิดว่าดินเนี่ยต้องสะอาดปราศจากเชื้อโรคเชื้อรา
ทำไงครับดินถึงจะสะอาด
นี่ไง ส้มผลไม้
อ๋อ
คลุกเข้ากับดิน
เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะนะครับอย่างนี้เอาดินเรามาเทใส่
ดินดี
ปลูกอะไรก็งาม
ครับ พอซื้อไปนะครับถุงละ50 บาท ก็สามารถที่จะ เอาไปเพาะได้เลย เพาะในถุงได้ไหมครับ
ไม่ดีมันไม่สะดวกนะครับในการดูแล
อ๋อ
แล้วก็จะมาเท
ครับ
มา เอ็ก เท ทีนี้เราก็จะมาทำดิน
หอมน้ำส้มควันไม้นะครับนิดๆ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า มันจะเน่าไอ้ที่เน่าที่มันเพาะขึ้นมาแล้วมันเน่าเนื่องจากมีโรคเชื้อราแค่นั้นเอง คราวนี้ ก่อนที่จะหว่านเมล็ดไปเนี่ยทีนี้เราก็จะมารดน้ำ ที่ความถ้าจะให้มั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับ
เปิดได้ใช่ไหมครับเนี่ย
เปิดได้เลยครับ
นี่เปิดน้ำส้มควันไม้นะครับ
ครับ
เทลงไป สักหน่อยหนึ่งพอนะครับ
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะนะครับ
เอาให้ชุ่มก่อนเลย
ให้ชุ่มก่อนนะครับ ทีนี้ การที่เม็ดอะไรที่มันเล็กมากนะครับ
ครับ
ที่มันเล็กมากบางทีเราจับมัน
มันติดกันมันจะ
ติดกันมันสิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือ นะครับนี่ถ้าเราจะเพาะหมดนี่ไหม
ครับ
ใช้นี่นะครับ ใช้ดินปลูกต้นไม้เรานี่แหละ เอาเข้ามาคลุกมันก่อน เข้ามาคลุกอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นเพราะมันเล็กมาก
ครับ
นะครับอย่างนี้ก่อน
เพื่อให้มันติดดินไปอะไรไป
ติดดินอยู่ในนี้ก่อนนะครับ
จับง่าย
พวกไม้เม็ดเล็กๆทั้งหลายแหล่นะครับอย่างนี้เราจับโรยง่ายไหมครับเห็นไหม
อ๋อ อ๋อก็ดีกว่า
ถ้าเราไปจับแต่เม็ดมันอ่ะมันไม่ได้นะครับ
เพียวๆมัน โหอย่างนี้ก็เป็นหมื่นเมล็ดแล้วครับ
ก็น่าจะเกินหมื่นด้วยซ้ำไปนะครับ มีเพาะได้อีก2ถาดนะครับเดี๋ยวไปเพาะต่อ
ครับ
เดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็จะไปวางไว้ในที่ร่มอย่างเงี้ยแหละในที่ร่มที่มีแสงแดด
ครับ
แต่ห้ามโดนน้ำฝนโดยเด็ดขาด
ครับ
นะครับอย่างนี้เราก็สามารถ เราไม่ต้องไปรดน้ำมันละ
อาจารย์ไม่ต้องอะไรคุมเลยเหรอฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโควแน่นอะไรเลย
ควบแน่นเราจะควบแน่นก็ได้แต่เราไม่ต้องควบแน่นหน้านี้เราลองดูว่าหน้าฝนอากาศมันมีความร้อนชื้นมันไม่มีอากาศแบบความชื้นถ่ายเทไปข้างนอกได้มาก
ครับ
แต่เกิดเราเพาะหน้าหนาวหน้าอะไรก็จะต้องควบแน่นเพื่อรักษาอุณหภูมิไว้
ควบแน่นนิดนึง ครับ
อย่างนี้เราก็จะเก็บไปวาง
แค่นี้เสร็จ
เสร็จนะครับ
ถ้าแต่ละวันล่ะ
คราว นี้เวลาที่แต่ละวันที่เราจะมาลดน้ำใช้ป๊อกกี้นะครับ
ครับ
สเปรย์เป็นฝอยๆอย่าไปฉีดใกล้มันกระเด็นพูดเหมือนหมอกลง
อ๋อ ครับ
ดูรักษาความชื้นอย่าให้แฉะ นะครับชื้นค่อนข้างไปทางแห้งวันนี้จะขึ้น อย่าให้มันเปียกแฉะ แค่นี้เอง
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 กี่วันถึงจะ
ที่ผมเพาะนี่ประมาณสัก
งอกขึ้นมา
7-8 วันก็เริ่มขึ้นเขียวนะเดี๋ยวไป
เริ่มเห็นละ เขียวเลย
ที่บ้านเพาะไว้
ครับ
ตอนนี้เราก็จะเก็บวางไว้ที่ร่มที่ในร่มนี้เนี่ยฝนไม่ตกใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้
วางไว้ตรงไหนดีครับ วางไว้นี่เลยได้ไหมครับ
วางอย่างนี้ก็ได้ วางอย่างนี้ก็ได้เพราะตรงนี้มันมีหลังคาแต่ต้องมีแสงนะ
มีแสงอยู่ข้างบนมีแสง
มีแสงอย่างนี้โอเค ทุกวันทุกเช้าเราก็จะถ้ามันเปียกเราก็ไม่ต้องถ้าเกิดว่ามันแห้งก็ สเปรย์เพราะเม็ดมันเล็กมาก
ครับ อย่างต้นนี้อาจารย์ก็ให้ผมมาครับ
นี่คือ อันนี้ต้นนี้ได้มาจากการตอน
อ๋อ
ในการตอนนี่กระท่อมใช่ไหม
ครับ
นี่ก็ปลูกโดยดินของเรานะนี่
อืม
จากเล็ก เริ่ม แตกกิ่งแตกก้านแตกใบสวยงามนะครับเดี๋ยวต้นนี้ก็จะขยายพันธุ์
ครับ ขยายพันธุ์เนี่ยมันมีกี่วิธีที่ขยายพันธุ์ได้ครับ
คือกระท่อม นะครับการขยายพันธุ์หนึ่ง ที่จะใช้กันที่
นี่แหละนี่คือการขยายพันธุ์อันหนึ่ง
นี่การขยายเมล็ดหนึ่งอย่าง
ครับ
สองตัดยอดอย่างนี้ปักชำโดยวิธีควบแน่น
ตัดปุ๊บปักชำ
แต่ดินนี้ต้องสะอาดห้ามมีเชื้อโรคแล้วก็ควบแน่นสามตอนอย่างนี้
ครับ อืม
นะครับตอนถ้าเราต้องการต้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอนตรงนี้
ครับ
นะครับ อันนี้ต้นนี้ได้มาจากการตอน นะครับ
หนึ่งสองสามมีอีกไหมครับ
ก็นี่อะไรเงี้ยการเสียบยอด
ครับ
แต่ก็บอกว่ากระท่อมอยู่ในตระกูลเดียวกับตะกูยักษ์เราเนี่ยกระทุ่มน้ำ
อ๋อ ครับ
ก็ใช้ตอต้นตอของกระทุ่มหรือตะกูก็ได้
ครับ
ก็มาตัดยอดสั้นๆแบบ แบบนี้ไปเสียบยอดปัก
เสียบได้เลย
เสียบยอดของตออันนี้น่าจะเป็นตอกระทุ่ม
ครับ
นี่ตอกระทุ่มนี่กระทุ่มน้ำเรา นะครับ
กินได้ไหมครับใบมัน
ก็ไม่นิยมกินนะฮะอันนี้
อ๋อมันตระกูลเดียวกัน
ตอกระทุ่มแต่นี่เขาเสียบมานี่มันไม่ติดหรอกมันตายแล้วนะครับ ตายแล้วพอเปิด
ตอนแรกมันเป็นแหละผม
เป็นแล้ว ต้องรอให้มันจนแตกใบอยู่นี่ค่อยๆเปิดออกมา
ครับ อันนี้ก็สามารถเสียบได้
ยังเดี๋ยวใช้ตอนี้เสียบได้กรรไกรตัดก็เสียบได้ต่ออีกขณะที่เสียบยอดดินตรงนี้อย่าแฉะนะครับแล้วการเสียบยอด โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดดินตรงนี้ห้ามใส่ปุ๋ยเคมี นะครับต้นตอห้ามปุ๋ยเคมีโดยไอ้นี่กิ่งต้นนี้ก็ห้ามใส่ปุ๋ยเคมีถ้าใส่ปุ๋ยเคมีเราต้องรอทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือน นะครับถึงจะมาทำได้
อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ
เคล็ดลับเลยนะครับปุ๋ยเคมีไม่ได้ครับจะเหลืองตายหมด ห้ามเด็ดขาดคือปุ๋ยเคมี นะครับ นี่ใช้ต่อกระทุ่มนะครับ
พอได้ต้นตอเสร็จ
ต้นตอเสร็จปุ๊บเราก็จะตัดยอดกระท่อม
เราก็ไปเลือก
ไปเลือกตอยอดกระท่อมนะครับ พยายามดูยอดให้ดีคือยอดที่ อย่างนี้
ไม่ต้องแก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมาก
ก็ไม่เกาะอ่อนมากนะครับดู อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้มันยาวแต่เราอย่าไปเอายาวนะครับ ทึบ
โอ้
ใบนี้ออกสักหน่อยมั้งเอาไปเคี้ยวก่อน นะครับ
ใบเท่าไหร่ครับ เคี้ยวได้เลยไหมครับเนี่ย
ทีนี้เราก็จะมาปาดไอ้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม
ครับ
เป็นริม นะครับเราก็จะปาดเป็นริมเป็นสามเหลี่ยม อันนี้เราไม่ค่อยลงทุนเลย นะครับปาดฝั่งนี้
ให้เป็น
นะครับให้เป็นสามเหลี่ยมเป็นริมนะครับอย่างนี้นะครับ
สามเหลี่ยมเป็นเล่ม
แต่เราก็มาผ่า กิ่งมัน
แข็งนิดนึง
แข็งครับ เราไม่ต้องไปผ่าตรงกลางมันจะแข็งค่อยๆนะครับระวังมือ
คือผ่าแบบริมๆนั่นแหละ
ริมเพื่อเชื่อมท่อน้ำท่ออาหารนั่นเอง
ครับ
ได้ปุ๊บนะครับ เราก็จะจับไอ้นี่อ้า แล้วก็เสียบ ปุ๊บ นะครับ เสียบลงไป นะครับ ให้เปลือกข้างใดอะไรวะให้เปลือกข้างใดข้างหนึ่งมันชิดอีกข้างหนึ่งไม่ถึงไม่เป็นไรดูอย่างนี้ไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับให้มันให้ชิด
ครับ ขอให้แนบข้างใดข้างหนึ่งแนบ
ข้างใดข้างหนึ่งเพื่อจะเชื่อมท่อน้ำท่ออาหาร
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้พลาสติกพัน
ใช้เชือกธรรมดาได้ไหมครับ
ได้ครับอะไรก็ได้ที่ กล่องถอยหน่อย
ให้มันแน่นพูดง่ายๆ
จะให้แน่นไม่ให้มันหลุดอ่ะ
อ๋อ
แค่นี้ก็ไม่ต้องไปหุ้มมันทั้งหมดนะครับ ชึบแค่นี้จบนะครับ
ใบออกไหมครับ
ใบไม่ต้องเอาออกนะครับ ใบไม่ต้องเอาออกพอมันติดแล้วสวยงามเลยทีนี้ดินเนี้ยให้ชื้นแค่นี้พออย่าให้แฉะ
ครับ
นะครับพยายามอย่าไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้จืดๆไว้ก่อน
ครับ วิธีไหนที่ง่ายสุดครับอาจารย์
ไอ้อย่างนี้มันติดแล้วมันขายได้กันโตแต่พอเมล็ดมันจำนวนมากแต่ต้องใช้เวลาเลี้ยงหลายเดือนกว่าจะจำหน่ายได้
ครับ อ๋อ
ถ้าตอนก็เราก็จะกิ่งใหญ่เลยแล้วแต่เราจ้องแบบไหนนะครับสะดวก อย่างนี้ ถ้าเราตรงกลางมันแข็งครับ
ครับ
เลือกริมแต่ต้องมีเนื้อมันติดด้วยนะ
ต้องมีเนื้อไม้ติดรอบนิดหน่อย อาจารย์ระวังนะครับ
อย่างนี้ ที่เราตัดยาวเนี่ยเผื่อเงี้ยมันพังพลาดอย่างนี้แต่ถ้าเราไปตัดตรงนี้เสียมันจะอย่างนี้เราไม่ชอบใจ
ครับ ตัดออกอีกได้
ตัดออกเองค่อยๆตัดดีๆ
ไอ้ต้นตอไม่มีปัญหาเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้เวลาเราไปปลูกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นตอมะม่วงต้นตอมะนาวหรืออะไรพวกเนี้ย ไอ้ที่ใต้ที่เราเสียบยอดไปเนี่ย
ถ้ามันแตกขึ้นต้องเอาออก
ต้องถอนออก
เด็ดออกอย่างเงี้ยตอกระทุ่มขึ้นถ้าไม่เด็ดไอ้นี่ก็เดินโตเร็วไอ้นี่ไม่โต
เด็ดออกเด็ดอะไร อ๋อ
เราก็เสียบไปให้เปลือกข้างใดข้างหนึ่งมันติดแบบนี้
ครับ
อันนี้จะเป็นเชือกฟางเชือกอะไรก็ได้พลาสติกใสอะไรก็ได้แต่
ครับ
ข้อดีของพลาสติกนี้ก็คือถ้าเราไม่แกะออกเนี่ยมันจะยืดตามถ้าเป็นเชือกฟางมันจะรัดต้นไม้เราคอด
อืม ชื่อ อ่าฮะ อ๋อ วัสดุอะไรก็ได้ที่เรามี
ใช่
แค่นี้เองนะครับ
แค่นี้เอง ทีนี้ก็จะเข้าควบแน่นนะครับ
ควบแน่นใช้ห้องหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องนะครับเอาเข้าไปคือเพื่อจะรักษาความชื้นอุณหภูมิให้คงที่นะครับและแผลตรงนี้ก็ไม่แห้งก็จะเกิดการเชื่อมเกิดขึ้น นะฮะ
ใช้ถุงพลาสติกง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช้ผงพลาสติกนะฮะแต่ต้องเป็นถุงพลาสติกใสนะครับ
แล้วก็ ถุงต้องยาวนิดนึง
ยาวนิดนึง เสร็จแล้วเก็บไว้ในที่ร่มที่มีแสงนะครับห้ามไปตากฝนห้ามไปโดนแดดจัดนะห้ามโดนแสงแดด นะครับอย่างเนี้ยอย่างในบ้านเราเนี้ยอย่างเงี้ยเราโอเค เราสามารถ ตั้งไว้ตรงไหนก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้
ครับ ตั้งไว้กี่วันครับอาจารย์
จนค่อยใบเขาจะเต่งตึงมองดูว่าเขาติดแน่นอนแตกยอดสดใสอยู่ข้างในแล้วน่าจะ
ดู
เราก็ตีไปประมาณสักอย่างนี้ ก็น่าอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์
2-3 อาทิตย์ก็จะเห็นละ
เพราะนั้นเราก็เปิดตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งเอาออกเพื่อถ่ายเทอากาศให้ปรับ
ค่อยๆเปิด
ค่อยๆเปิดปรับแล้วก็ไว้ในที่ร่มแล้วเลี้ยงในที่ร่มที่มีแดดนี้ก่อน นะเสร็จแล้วพอเขาติดดีแล้วค่อยๆออกไปกาดแดดเพราะกระท่อมต้องแดดจัดชื้นแดดจัดเขาจึงจะโต
อืม
อะไรไหมฮะตรงนี้ อย่างนี้เราก็ได้3ต้นแล้วต้นละ300
อืม
900แล้วแป๊บเดียวทำงานเห็นไหม
ครับ
ขอให้มีพันธุ์กระท่อม
ครับ
จะด้วยวิธีเพาะเมล็ดนะครับ
อืม
เสียบยอด ปักชำตอนกิ่ง
ตอน
เยอะแยะหลายวิธี
โอ้โหหลายวิธีเลยนะ
แต่ถ้าเราเข้าใจทุกวิธีมันจะสำเร็จหมดอันดับแรกที่ไม่ติดกันเนี่ยหนึ่ง ดินไม่สะอาด
ครับ
ไอ้ตรงนี้ดินไม่สะอาดมีเชื้อโรคเชื้อราก็ไม่ได้การจะทำดินสะอาดเราง่ายๆน้ำส้มควันไม้จบ
แต่ว่าผมว่าวิธี แบบเมื่อกี้เนี่ยมันเร็วไง
ก็เร็วไง
ถ้ามีต้นตอ
ถ้ามีต้นต่อ
ก็เสียบปุ๊บ20 กว่าวัน
เสร็จแล้วประมาณเดือนนึงก็สามารถจำหน่ายได้ละ
เดือนหนึ่ง อ๋อ
แต่ถ้าเราเพาะอย่างเงี้ยอาจจะหลายเดือนกว่าเขาจะโตขึ้นมาแต่มันได้จำนวนมหาศาล
มหาศาล กระบะนี้อาจจะ 5,000 ต้น ก็เป็นไปได้
บางทีเป็นหมื่น
อือฮึ
แต่เวลาขึ้นมาพอเราขึ้นมาเล็กๆเหมือนมอสเนี่ย สิ่งที่ห้ามที่สุดก็คือห้ามโดนน้ำฝน
อื
นะครับอย่าเพิ่งไปฉีดปุ๋ยฉีดอะไรฉีดน้ำส้มควันไม้ผสมน้ำอัตรา1:200บางๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ
ม ครับ
พลิกเลย
โอเคอาจารย์มาถึง อันสุดท้ายที่แฟนเพจหรือชมรมคนรักป่าเขาอยากที่จะเห็นตรงนี้เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ากระแส คนที่ปลูก ไม้ด่างหรือไม้กระถางเขาเรียกอะไรตอนนี้เป็นบ
บอนสีเป็นกล้วยด่างเป็นไม้ใบสวยงาม
อนสี ครับ
นะครับตรงนี้
พอมันอยู่ที่ร้านเขามันโคตรงามเลยครับอาจารย์
แต่นี่อยู่ร้านมันไม่งามไหมเนี่ย
แต่ไม่งามอันนี้ไม่งามเราเลือกอันที่ต้นไม่งามมาแต่ส่วนใหญ่อะอยู่ที่ร้านอะ
นี่เป็น เราจะสังเกตว่า
งามมาก
สิ่งที่ไม่เขาปลูก พืชในกาบมะพร้าวมีอะไรเขาต้องใส่กับอยู่กับปุ๋ยเคมีนี่ก็คืออยู่ปุ๋ยแล้วลอยช้า
ครับ
พอหมดฤทธิ์ต้นไม้ก็จะโทรมอย่างนี้
ครับก็ต้องใส่เรื่อยๆ
ก็ต้องใส่เรื่อยๆรดน้ำเห็นไหมเราก็จะดูว่าเห็นไหม
แต่อยู่กับเขามันงามมากครับ
เขา
แต่พอมาอยู่กับเรามันไม่งาม
ไม่งาม
สาเหตุ
แต่อยู่กับเขาเนี่ย อาชีพของเขาเช้าเย็นเขาถึงดูแลปุ๋ยมีเขาก็ใส่น้ำมีเขาก็ลดแต่บางของเราบางที3
อ๋อ
วันยังไม่ได้เหลียวแลมไปเลย
อ่า
นะครับที่ก็ไม่เหมาะสม อย่างอันนี้ต้อง
วิธีการแก้ทำไงครับอาจารย์
วิธีแก้จะให้มันเป็นแบบไหนล่ะ
ให้แบบว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาก
แล้วก็ดินไงดินเราไงที่มีธาตุอาหารสมบูรณ์แล้วปลูกทีจะจบ
อ๋อ
ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอีกนะครับ
สมมติว่ากระถางพลาสติกนี้เราอยากได้กระถางที่แบบมาเปลี่ยนกระถางนิดหน่อย เราก็ ทำอย่างนี้มันไม่ตายหรอครับอาจารย์
ไม่ตายแล้วครับ รากอย่างนี้เราก็ตัดออกได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็จะแตกใน
เอาทิ้งมา เราก็จะใช้ดิน
ดินคนรักป่าเรานี่แหละนะครับ
เนี้ย ได้เลย
ตัดออกมั่งรากนี่มันก็แตกออกมานะครับไม่ตายหรอก ตัดออกมั่งนะครับเดี๋ยวก็จะแตกรากมันก็แตกมา 3-4 ราก
อ
นะครับ
ื
ในเขย่าออกมานะ
ม
เราก็จะดูว่าเห็นไหม ออกเหลืองออกอะไรที่มันขาดธาตุอาหารที่ว่าปุ๋ยมันหมดแล้วเพราะทั้งชีวิตมันอยู่เนี่ยมันไม่มีดินอ่ะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่มีอาหารกิน
ครับ
แต่อย่างเนี้ยมันมีอาหารกินปีหนึ่งมันก็เขียวอยู่
ดูสังเกตว่ามันยังมีเม็ดเม็ดเม็ด
นี่คือปุ๋ยละลายช้าปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยอย่างคลิปนั้นที่ผมบอกว่าที่เขาใส่
สนุก
ช่วยมันแต่ดินอย่างเราแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่หรือถ้าใส่มันก็พุ่งปุ๊ดไปเลยเหมือนที่ทำให้ดู
ครับ ครับ
คราวนี้อันดับแรกสิ่งที่ต้องใช้ก็คือถ่านหรืออิฐมอนทุบนะครับแต่ใช้กาบมะพร้าวสับงี้ได้ไหมแต่นานๆแล้วมันเปื่อยเป็นดินมันเละนะครับเคยทำมาแล้วเคยใช้มาแล้ว นะครับไอ้นี่มันเป็นวัสดุชั่วคราวแล้วก็เบาในการขนส่งแต่คุณต้องอยู่กับปุ๋ย นะตรงนี้แต่ถ้ายั่งยืนมันต้องแบบนี้อ้าวนี่ใส่ไป ใส่ไปรองก้นกระถางเพื่อไม่ให้น้ำขัง
ครับ เศษถ่านหุงข้าวเรานี่แหละ
เศษถ่านหุงข้าวเราเนี่ยนะครับแล้วก็จะอมความชื้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บปุ๋ยเก็บจุลินทรีย์เพื่อ สามารถถ่ายมาให้ต้นไม้ได้
คราวนี้ก็ดินเราก็สั่งไปแล้วก็ ไปใช้ได้เลยครับ โอ้โหมันเสียไอ้คัตเตอร์บ้านผมมันเสียหน้ามากเลยนะอาจารย์
คือถ้าคมมากมันเคยบาดมือบาดอะไรไงใช่มันนั่นหน่อย
อ๋อ
นี่ เราก็เทลงไป
เทลงไปครึ่งนึงก่อน
ครึ่ง เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเทไปไหนต้องดูต้นไม้แล้วเฮ้ยมันเหมาะพอเหมาะไหมอย่างเงี้ย
ถ้ามันลึกไปก็ใส่ใหม่
ถ้ามันลึกไปเราก็เติมดินเข้าไป
เติมดินเข้าไปใหม่
อันนี้ก็อันนี้ประมาณขนาดนี้กำลังดีอ่ะทีนี้เอาดินใส่
พอดี ก็ต้องไว้ตรงกลาง
เอาไว้ตรงกลางต้นไม้ตรงกลาง ใส่มา เลย
เทคนิคอันนี้คือเทคนิคนะครับใส่ปุ๊บ
เนี่ยเขย่าปุ๊บปุ๊บ ให้ดินมันเข้าไปแทรกอยู่ในรากมันน่ะ
ครับ
นิดหน่อย ถ้าเราเปลี่ยนกระถาง โอเคคราวนี้เราก็จะกดริมๆนะ
กดริม
กดริมๆอย่าไปกดนี้กดริมๆก่อนเพื่อ ให้ต้นไม้กดริมๆให้มันแนบ
ให้ดินมันซึมเข้าไปในเล็บเราด้วยตอนนี้กดเนี่ย
ใช่อย่างนี้เสร็จแล้วก็ค่อยกดกลางมันจึ๊กคราวนี้เอาดินใส่เติมคราวนี้
เหมือนจะอยู่ละตอนนี้เหมือนแน่นละ
อยู่แล้วแน่นนะเห็นไหม
แต่ก็ยังเอาดิน
ดินใส่อีกนะครับโรยอีก
โรย
หน่อย โอเคนะไม่ต้องใส่เยอะนะครับมันอยู่ใต้นี้ต่ำกว่านี้สักประมาณนิ้วหนึ่งถ้าไปลด ตบเพื่อให้ดินเสมออย่างนี้นะ
ครับ แค่นี้จบเลย
ดิน จบแล้วเนี่ยดู แต่ถ้าเกิดว่า อย่างนี้ จะใช้เป็นประโยชน์นะครับไอ้กาบมะพร้าวสับมันจะช่วยได้ตรงไหนช่วยโรยข้างหน้าเวลารดน้ำดินไม่กระเด็น อย่างนี้ ก็แต่งกระถางให้เรา
ก็ยังมีประโยชน์
ยังมีประโยชน์แต่งกระถางหน้ากระถางให้สะอาด
มีลูก
ถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็น
เพจ หลายคนถามว่าดินเรามันโป่งไหมจะปลูกไหมบอนได้ไหมจะปลูกกล้วยด่างได้ไหม
โอ้โหสุดยอด แต่นี้กระถางเนี่ยคือทำเสร็จแล้วต้องสะอาดดินหน้ากระถางต้องเสมอนะครับสวยมันต้อง เนี่ย สวยทีนี้ไอ้นี่ชอบร่ม จะไม่ชอบแดด
ชอบร่มเลย ชอบร่มเลย
ร่มลำไรถึงจะสวยนะครับเขาไม่ชอบแดดการเปลี่ยนกระถางข้างใดเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วเห็นไหมหนักมันก็ไม่หนัก เปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วจะต้องรดน้ำทันทีนะครับเพื่อให้
ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ต้องรดน้ำทันที
ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหม
ถึงฝนจะตกก็ช่าง
ใช่ นะครับนี่รดน้ำไปอันนี้ผสมส้มขอนไม้ด้วยยิ่งเจี๊ยบใหญ่ไปเลย แค่นี้ครับเห็นไหมดินน้ำจะไม่มีขังในกระถางเลย
มันจะซึมเร็วมาก
จะซึมไหลออกไปนี่ฮะอย่างนี้นะครับเราก็จะอมความชื้นไม้พวกนี้เขาชอบชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะ
แล้วดินที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะไม่ไหลลงเพราะมันติด
ติดถ่านอยู่
ฐานอยู่
แล้วถ่านตัวนี้มันก็ทำให้รูปเป็นโพรงดินไม่แน่น
ก็จะชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นแล้วถ่านเนี่ยมันจะเวลาหน้าแล้งมันมีความเย็น มันสามารถเก็บปุ๋ยเก็บจุลินทรีย์อยู่ในนั้นด้วย
ดินหนึ่งถุงนี่ยังพอเหลือเราค่อยมาโรยทีหลังก็ได้
เหลือ ใช่นะครับ
อ๋อ
แค่นี้ก็สวยแค่นี้นอกจากดินดีน้ำดีวิธีการปลูกถูกต้องแล้ว ตำแหน่งที่เขาอยู่นี่ก็สำคัญ
สำคัญเลย
ไม่ใช่ดีแล้วแต่เราไปอยู่แดดใบมันก็ไหม้
ต้องรู้ว่านิสัย
ใช่
มันเป็นยังไงเขาชอบอะไร
ใช่ต้อง ชอบลายอย่างนี้นะครับพวกนี้จะเป็นพวกไม้ใบที่กวนที่มาก็จะชอบอยู่ไม้ เขาเรียกเป็นไม้ชั้นล่าง นะโดยธรรมชาติอยู่ไม้ชั้นล่างข้างบนต้นไม้ใหญ่นะครับเขาจะได้แดดบ้างเขาเรียกว่าแดดลำไรนั่นเองนะบางชนิดก็ไม่ชอบแดดมาก
ความสำเร็จที่ได้มาในวันนี้ใช่อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาเองได้ ด้วยปัญญาอุตสาหะทุ่มเทแรงกายเราไม่อดตายเพราะเราคือคนรักป่า เราจะไม่อดตายเพราะเราเป็นเกษตรกรเราจะไม่อดตายเพราะพวกเรา คนรักป่า